เปิดบ้านบอสโตนนท์ทิ้งให้ปลด สิบ ล้าน พระเอกดาวรุ่งช่องเจ็ดเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีก่อน ที่ชื่อบอสโตนนท์วงบุญ พักหลังมานี้กลับไม่ได้เห็นหน้าเขาผ่านจอโทรทัศน์เหมือนเคย ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น เป็นจำนวนเท่าไหร่ เกิดจากพ่อที่สร้างบ้านใหม่ โดยการเอาโฉนดไปกู้กับธนาคารมาสร้างบ้าน และวางแผนจะเปิดเซเว่นใกล้ๆตลาดที่อำเภอสันป่าตอง บ้านใหม่ที่สร้างอยู่สันกำแพงประมาณ สิบสาม ล้าน ทั้งหมดเรื่องทั้งหมด เกิดขึ้นหลังจากคุณพ่อไปใช้หรือไม่ เกิดขึ้นที่เพราะคุณพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัว และพ่อวางแผนไว้ทุกอย่างเลย ให้แม่หยุดงานเป็นแม่บ้านเฉยๆ ปลดทั้งหมดได้เพราะวงการบันเทิงใช่ไหม ก็ในช่วงแรกๆก็ลำบากหน่อยเพราะเก็บตังค์ยังไม่เข้าวงการ ต้องขายที่ดินเพื่อเอาตังค์มาจ่าย แล้วพอเข้าวงการก็ค่อยๆจ่ายจนหมด รู้สึกอย่างไรหลังจากผ่านจุดนั้นมาได้ รู้สึกแรกๆก็น้อยใจนะ แต่พอมันผ่านมาได้ก็รู้สึกภูมิใจ เพราะถ้าเหตุการณ์ต่างๆไม่เกิดขึ้น ผมก็คิดว่าตัวเองก็ยังไม่ทำอะไรเป็นรูปเป็นร่าง มีรูปภาพเด็กน้อยหน้าตาน่ารัก แถมยังมีหน้าตาคล้ายกันไปอีก และยังเข้าออกโรงพยาบาลเข้าเยี่ยมเด็กน้อยอยู่บ่อยครั้งขณะแรกเกิด ทำให้เกิดกระแสเมาส์แรงว่าเจ้าตัวนั้นแอบซุกลูกหรือเปล่า แอบส่องอินสตาแกรมแบบถี่ยิบ พบว่าเจ้าตัวตอบคอมเมนต์แบบสัมพันธ์กับน้องมาริน มาลีริน เป็นการยืนยันว่าหลานเขาเอง ทำให้ทราบว่าน้องมารินไม่ใช่ลูกหนุ่มบอสโตนนท์ ดูแล้วเป็นเพียงแค่การเห่อหลานเป็นธรรมดา จึงมีการลงรูปน้องมารินแบบถี่ยิบขนาดนี้ ก็เกิดคำถามกลับไปว่าเมื่อไหร่จะมีเป็นของตัวเองบ้าง เพราะหลังจากมาอัปเดตสถานะหัวใจที่โสดไปได้ สามถึงสี่ เดือน ก็ขอโฟกัสแต่เรื่องงาน และตอนนี้ก็ไม่พร้อมดูแลใคร อยากดูแลตัวเองให้แข็งแรง แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นหัวใจ ทำให้สาวๆหลายคนหลงใหลในความหล่อแซ่บของเจ้าตัว โดยความหล่อเป็นเหตุเพราะอยู่ๆก็มีสาวมาเสนอเงินให้ สามแสน ทั้งนี้หนุ่มบอสได้นำข้อความที่สาวคนดังกล่าวมาลงสตอรี่ ไอ จี และหนุ่มบอสตอบกลับไปว่า ผมไม่รับงานแบบนี้ครับ ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับสังกัดเก่าช่องเจ็ดสี ตั้งแต่ช่วงปลายสิงหาหกหนึ่ง หวังเปิดโอกาสให้ตนเองได้ค้นหาประสบการณ์ใหม่จากช่องอื่น พระเอกหนุ่มรูปงามยังได้เปิดร้านขายน้ำพริกสูตรโตนนท์ อยู่ที่ตลาดนัดดารา ในห้างสรรพสินค้าชื่อดังแห่งหนึ่ง เรียกได้ว่าทั้งหล่อทั้งเก่งจริงๆเลยค่ะ